สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม OnePunchman The Strongest นะครับผมตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ ID เซิฟ 12 นะครับผมเราจะมาสุ่มหาเจ้าตัว Mosquito Girl ร่าง 2 กันนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่า มันโหดจัดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Mosquito Girl นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมทุกคนเข้าไปดูนะฮะเข้าไปดู ยุงของกายหงิดนะครับผมว่า ยุงของกายหงิดเนี่ยโหดร้ายขนาดไหนนะฮะแต่ผมจะไม่ได้ไปเปิด status ของตัวเขาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูนะครับผมจะให้ดู การ combo ของมันการใช้ skill ของมันนะของเจ้ายุงนะครับผม กายหงิดเขาได้เนี่ยมา test ทีมกับ LUNGYUT นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเริ่มเกมมาจังหวะนี้เป็นจีนอตของ LUNGYUT นะฮะเปิดไปก่อนนะฮะระเบิดปืนจักรกล แบมเข้าให้ครับผม17 ล้านครับผมโบลอสแตกไปเลยนะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็เป็นระเบิดปืนจักรกลของกายหงิดนะครับผม ใส่เข้ามาจังหวะนี้นะครับผมแตกนะครับผมแตกหมดเลยนะครับผมแม้แต่โกเคสึเลือด5 ล้านนี่ก็ยังแตกนะครับผมไปหงลูกไฟอะไรกันของ LUNGYUT นะฮะจังหวะนี้แบมไปที่7 ล้านนะ7 ล้าน damage ไม่สะเทือนไม่สะดุ้งเลยนะฮะ
次は頭取ってあげる。
มาดูยุงฮะจู่โจมพริบตาจังหวะนี้ครับผม6 ล้าน 7ครับผมเรียบร้อยนะปิดเกมไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ ยุงของกายหงิด Channel นะครับผมก็เข้ามา test ทีมนะฮะเข้ามา test ยุงนะครับผมก็เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปเปิดของเรากันบ้างนะครับผมปะเราไปที่ตู้ดูดเงินกันก่อนนะฮะตู้ดูดเงินนะฮะมาครับผม ไปตู้ดูดเงินนะครับก็มีตั๋วอยู่199ใบนะมันไม่ครบอะครับ ขออีกใบหนึ่งนะฮะ199ใบนะครับผมขออีก1ใบพอครับ อ่ะก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายขอได้ในการันตี1ตัวก็พอแล้วนะฮะปับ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  ฉันต้องการพลังหามหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้ายนะฮะ
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
ไซตามะเซนเซ
サイボーグのジェノ。
อะไรก็ไม่รู้ของจีนอตจะพูดถามหาแต่อาจารย์อยู่เรื่อยเลยฮะปั๊บก็ให้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ครับผมควรออกกำลังกายควรออกกำลังเสริมอะไรครับเนี่ย
俺は
แม็กไซฟานะครับผมไปกันต่อฮะไปกันต่อแบบ
ヒーロー稲妻勝負しろ。
รวดเร็วนะเดี๋ยว LUNGYUT จะขอไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมไป ไปฮะกดไปเลยแล้วกดไปเลยนะ
地獄の吹雪と言った方がわか
ฟูบุกิครับผม ไปครับผม ตอนนี้นะเรามาได้3รอบแล้วนะครับผมหมายถึง30ครั้งนะเปิดทีละ10นะครับผม สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่ฉาบป้องกันตัวจีนอตมาเยอะเกิน
焼却。俺は埼玉先生の弟子、サイボーグのジェノスだ。
ไปต่อครับ ก็การเปิดกาช่าของเกม OnePunchman นะมันจะมีช่วงเวลาคือแบบหน่วงๆนิดนึงนะเวลาเราจะกดเนี่ยมันจะรอให้แบบว่า
ついに究極のステロイド上腕二頭筋具が完成した。
status ขึ้นจนหมดก่อนนะเราถึงจะกดข้ามได้นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างช้านะไม่สะใจ LUNGYUT นะ LUNGYUT จะเปิดชอบเปิดแบบรัวๆนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามเกม LINE Ranger ก็จะรู้นะเพราะว่า
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
LUNGYUT นี่จะเปิดแบบ รัวๆไปเลยนะครับผม ราชาน่านฟ้าฮะก็ยังไม่เห็นวี่แวว SSR ตัวแรกที่จะออกมาเลยนะครับผมปาบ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  พวกเราเพิ่มจำนวนกันเร็วเกินไปดังนั้นเลยต้องยึดของโลกไปฮะจังหวะนี้ไปกันต่อปีศาจใต้ดินนะครับผม
我々は数が増えすぎた。よ。
ปั๊บต่อฮะปั๊บปั๊บ ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะเอามาแล้วครับผมเจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะโอ้โหไม่ก็ ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะเป็น
地上人ども我は四天王。
ราชา ใต้ดินนะครับผม มาทุกคลิปเลยนะฮะสำหรับการลงคลิปเปิดกาช่า โอ้โหไปต่อครับผมขอไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผม เอาละครับผมเราก็ไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้
俺は埼玉先生の弟子、サイボーグのジェノスだ。
ไปเจนอซังนะครับผมไป ต่อเลยฮะปับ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  กำจัดคนที่ต่อต้าน พวกเราคือกฎของพวกเรานะกอซิล่ากอริล่าไซบอร์กนี่มาบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
考った者は必ず勝つのが我らの決まり。
มาไปต่อครับผม ปับปับอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A ครับ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
โอ้ไม่นะสเน็กเจ้าอย่าเลยเจ้าอย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีกนะเจ้าสเน็กโอ้โห ไปครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับไปโอ้โหมาแล้วครับผมฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้ว มาแล้วครับผมก็ถือว่าอยู่ในเรทนะเพราะว่าคำพูดคำนี้ผมไม่เคยเห็นเลยแต่อย่าบอกนะว่า จะเป็น โซนิกนะครับผมอย่านะไม่นะไม่นะไม่นะ
次は頭取ってあげる。こんなに強くなったんですもの。
โอเค มาเลยครับมอสคีโตเกิล นะครับผมโอเคแล้วก็ น่าจะอยู่ใน rate นะครับผมเดี๋ยวไปอีก20ครั้งก็พอแล้วเก็บไว้เก็บไว้นะฮะเก็บไว้ อยู่ใน20ครั้งก็พอแล้วก็เป็นว่าเราเปิดแค่180ก็พอนะสำหรับ ID Serve 12 นะฮะโอเค ก็ ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่อยู่ใน rate นะ180 LUNGYUT ขอเป็นแบบว่าค่อยๆทำไปก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้ายุงนะฮะเราไม่เร่งรีบอะไรมากมายนะครับสำหรับ ID Serve 12 นะครับผมไปรับของกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผม มารับกันไป เดี๋ยวจะมีอีกนะครับผม LUNGYUT จะตัดไปอีกเซิร์ฟเลยนะครับผมเซิร์ฟ210นะมีตั๋วอยู่อีกประมาณ300ใบนะก็เซิร์ฟ210 LUNGYUT จะปั้นยุงให้มันสุดนะยังไงท่านผู้ชมทุกคน อย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะครับผมรอรับชมเซิร์ฟต่อไปได้เลยนะครับผม LUNGYUT จะเปิดแบบ ต่อเนื่องไปเลยทั้งหมดทุก ID ที่ LUNGYUT เล่นอยู่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่เซิร์ฟ210กันนะฮะ เอาละครับผมทีนี้เราก็มาอยู่ใน ID เซิร์ฟ12นะไปเราไปที่ ตึกดูดเงินกันเลยนะครับผมเราจะไปเปิดกาช่ากันต่อนะมีอยู่332ใบนะ LUNGYUT จะมาเปิด320ใบนะ แบบรวดเร็วเลยนะครับผมเราจะไม่ออกไปไหนเราจะกดแบบต่อเฮ้ยมาแล้วครับผมฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งโอ้โหมาเลยครับผมในตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับเจ้ายุงครับผมโอ้ my god มาแบบนี้ก็ดีสิครับโอ้โหมาเร็วมากนะใบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่มาเร็วจริงๆครับผมสำหรับมอสคีโตเกอร์ครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยนะครับจะดีใจอะไรฮะยังอีกยาวไกลนะครับผม
次は頭取ってあげる。こんなに
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー、現在。
สำหรับเส้นทางของเรานะฮะ ไปเดี๋ยวขอออกไปหน้านี้ก่อนเราออกไปหน้าไป refresh ก่อนออกไปหน้านี้นะออกไปหน้านี้แล้วเราไปดู ลานประลองนิดหนึ่งนิดเดียวไปดูว่ามีใครมาตีเราหรือเปล่าโอ้โหมีคนมาตีด้วยนะฮะโอ้โห BGLCS อะไรเนี่ยคือเขาคงจะมา test ยุงนะเดี๋ยวเราไปดูเกมกันนิดนึงแล้วค่อยกลับเข้าไปเปิดกาชากันต่อนะฮะมา เรามาดูนะฮะเป็นแท้งท็อปของเขาเปิดมาก่อนนะแท้งท็อปโอบ รัดนะครับผม แล้วก็ตามด้วยระเบิดปืนจากกล แล้วก็ตามด้วยโอเคครับผมเป็นยุงครับเปิดมาจังหวะนี้ครับจู่โจมพริบตาฮะ damage ที่2.5 ล้านนะติดไปที่นกฟินิกซ์ของเรากันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็หมัดเคลี้ยงควายจังหวะนี้ครับผม400,000หรือเปล่านะโอเค400,000นะเป็นหงลูกไฟบรรลัยกันแบม5.9 ล้านนะครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันของ LUNGYUT ตามด้วยคิวบิกพังทลายนะครับผมแล้วก็ปิดเกมไปที่อ๋อยังไม่ปิดนะเป็น เป็นอะไรนะเป็น ซอมบี้แมนแล้วก็ตามด้วยฟินิกแมนนะครับตามด้วยโกกิสึเคกบาลไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยหน้าไปอีกหนึ่งดอกนะผมแล้วก็ตามด้วยจีนอตของ LUNGYUT นะครับผมแบมโอ้โห9 ล้านครับผมเรียบร้อยไปแล้วกลับไปเปิดกาชากันต่อนะฮะ ไปแล้วกลับไปเปิดกาชากันต่อนะหลังจากที่ยุงเรามาเป็นตัวแรกนะฮะ โอเคครับผมไปครับผมไปที่ ตึกดูดเงินกันต่อนะแล้วเราก็เข้าไปเปิดกันต่อนะครับผมไป ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉัน <laughs> ก็เป็นดาร์กชายนะฮะดาร์กชายนะครับผมจรวดอันลอยนะครับผมเป็น SSR ตัวที่2นะครับ ไปกันต่อครับผมเราเปิดกันต่อนะฮะก็ ไปแบบรวดเร็วกันเหมือนเคยนะฮะท่านผู้ชมทุกคนครับ เฮ้ย ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบแห่งยุคใหม่นะครับผมก็เป็น <laughs>
俺はお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
เจ้าด้วงนะครับผมก็เป็นเจ้าด้วงมาทำไมฮะ ID นี้คือ7ดาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปกันต่อฮะจังหวะนี้ มาครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราเปิดมาเหลือ 80 ใบสุดท้ายนะเราไปดูกันว่าตัว SSR ที่จะออกตัวต่อไปที่หลุดเลทไปแล้วเนี่ยจะเป็น SSR ตัวไหนครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อีกไปเอามาแล้วครับผมเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหจักรพรรดิเด็ก เวรกรรมจริงๆครับจักรพรรดิเด็กมาเฉยเลยฮะไปต่อครับผมผมอยากได้อีกสักหนึ่งตัวนะฮะสำหรับเจ้ายุงนะมันจะมาหรือเปล่าครับผมเรท80ใบที่จะออกนะครับผมมันหลุดไปแล้วนะมันหลุดไปแล้วเพราะเด็กออกมาก่อนนะฮะไปครับผมทีนี้
チーム人来てないんだ。
俺のような立派なヒーローを見出す。
เราก็ต้องไปต่อนะ อีก 70ใบนะครับผมเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะป๊าบ โหลดหน่อยประมวลผลสำเร็จ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ <laughs> โอเคครับผมไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้ มา โอ้โหไม่มีอะไรในกอไผ่นะเราเข้าไปโหลดที่ข้างหน้าก่อนนะครับผมเพราะว่าเหลืออีก50ใบนะฮะ มาขอลุ้นหน่อยแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงโอ้โหจิตสังหารของแกหรือไง
そんな殺気に気づかぬと思う。
อีไออังนะครับผมไปกันต่อนะครับผมไปกันต่อเลยนะฮะ ไปกดยืนยันแล้วเข้าออกไปข้างหน้าแล้วกดไปใหม่นะโหลดแรงๆโหลดช้าๆหน่อยก็แล้วกัน มาประมวลผลสำเร็จแล้วมาสักหน่อยไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้อย่างนั้นนั่นแหละโอ้โหบีทคิงนะครับผมเรียบร้อยนะบีทคิงมาก็คือจบเลยนะตามที่สังเกตไปต่อครับป๊าบบึม
竜王はいかなる相手でも決して。
ปับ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  จงติดตามข้าบุกโจมตีโอ้โห
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
ราชาน่านฟ้านะฮะ ไปกันต่อครับ <laughs> อาหารมาแล้วก็คือเจ้ายุงนั่นเองนะครับผม
来なさいあんたたち。
ตัวนำโชคหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้เหลืออีก20ใบนะไปต่อครับปั๊บปั๊บปั๊บ
豆くんたジュースを。
เริ่มสำรวจเถอะก็สปริงมาสเตอร์นะครับผม
早速調査を始めますか。
โอ้ my god ไปต่อฮะอีก10ใบสุดท้ายนะฮะ10ใบสุดท้ายในอนาคตฉันจะทำลายให้จงได้ไซบอร์กที่บ้าคลั่งตัวนั้นก็จีนอดนะครับผมตอนนี้มันมีเศษอยู่
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
2ใบใช่ไหมครับผมเราก็
サイボーグのジェノス。
มันยังไงยังไงอยู่เราไปจัดอีกสัก8ดีกว่าสัก8ใบนะปั๊บค่อยไป ไปฮะ10ใบสุดท้ายครับเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริง
我々は数が増えすぎた。
โอ้โหปีศาจใต้ดินฮะปั๊บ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 
よって。
หมดแล้วฮะ เรียบร้อยนะไม่มีตัวที่2มานะครับ เสียดายและเสียใจมากๆเลยนะฮะ โอ้โห ได้มาตัวเดียวครับผมเปิดไป300กว่าใบได้มาตัวเดียวฮะ เกลือจัดๆเลยหลงดีใจนะฮะตอนแรก ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็ไปรับของกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมมีอะไรให้เรารับบ้างก็รับไปฮะก็มีโอ้โห อะไรกันเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยนะแผนพัฒนาอะไรไม่รู้นะครับผมก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ210นะฮะ เอาล่ะครับผมทีนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ150นะครับผมซึ่งจะมาเปิดหายุงแดงเหมือนกันนะครับผมก็มีงบอยู่ประมาณ180ใบนะฮะก็เป็นตั๋วดำซึ่งเก็บมานะครับผมไม่ได้เติมเลยนะครับผม ดูจากตั๋วก็รู้นะฮะดูจากแบงก์ก็รู้นะครับผมว่า LUNGYUT ไม่ได้เติมมาเลยนะครับผมโอเคครับผมเราก็ไปเปิดกันเลยนะแบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมในเซิร์ฟ150ซึ่งเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วของ LUNGYUT นะครับผมก็ปั้นกันแบบ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
เหงื่อแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคฮะไปกันเลยครับผม เฮ้ย ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันนะครับผมก็โอ้โหโดนเป็น Dark ชายไปเลยนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
อะไรกันครับเนี่ย super Dark ชายครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
แย่มากเลยนะฮะ80ใบแรกเป็น Dark ชายนะครับผม เป็นเสียวๆยังไงก็ไม่รู้อะครับผมถ้าเกิดตัวที่2ไม่ได้เป็น
俺はヒーロー。
ไม่ได้เป็นยุงนี่ก็คือแบบต้องมีการร้องนะฮะไปฮะ เฮ้ยมาแล้วครับผมฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วนะครับผมโอ้โหมาจนได้นะครับผม ยิ่งกลัวที่จะไม่ได้อยู่นะครับผมจู่โจมพริบตาครับผมเป็นมอสคีโตเกอร์ของเรานะฮะโอ้โห
次は頭取ってあげる。こんなに強くなったんですもの。
มาจนได้นะครับผมก็ถือว่าดวงดีนะเพราะว่ามันไม่หลุด rate รอบที่3ที่เป็น SSR นะครับผมไม่ใช่สิไม่หลุด rate รอบที่2 ที่เป็น SSR นะครับผมคือถ้าเกิดเราได้ rate
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
8 2 16 ประมาณรอบที่160เนี่ยครับผมไม่เกินแล้วเราได้เป็นตัว SSR ตัวที่2ตัวที่เราต้องการนะครับผมมันก็จะโอเคเลยนะครับผมแต่ถ้าหลุดไปแบบ เป็นประมาณใบที่แบบ240เนี่ยมันแบบมันเปลืองนะครับผมโอเคก็ถือว่าผ่านนะครับผมเราก็เปิดไปให้ครบ180ก็พอนะครับผมก็เป็นอันว่าเราเสร็จสิ้นนะครับผมได้ดังใจต้องการเลยนะครับผมสำหรับเจ้ายุง
ヒーローとやらを殲滅すれば。そんな殺気に気づかぬと思う。
V2 ตัวนี้นะครับผม ก็ขอเปิดอีก10ใบก็พอนะครับผมไปครับผมกดไป มาสิเฮ้ยมาสิเฮ้ยขอแบบเซอร์ไพรส์ SSR สักตัวได้นั่นไงเซอร์ไพรส์มานะครับผม <laughs> ข้าจะขาแกอะไรกันครับเนี่ย เซอร์ไพรส์จริงๆครับผมรัวหมัดทะเลลึกครับผมมาทำไมฮะเนี่ย
私は深海魚。深海魚。
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมไม่หลุด rate 180ใบนะครับผมไปรับก่อนก็แล้วกันนะครับ แบบไม่อยากจะขิงอะครับดวงดีทั้ง3 ID เลยครับไม่หลุดเลยครับไม่หลุด180 LUNGYUT ถือว่าดวงดีมากๆนะไม่เปลืองมากนะครับผม แตกไปดีครับผม เอาล่ะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับการเปิดกาช่า3 ID แบบอิ่มเอมอิ่มอกอิ่มใจเลยนะครับผมสำหรับ การเอา ID 3 ID มาเปิดให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย